สวัสดีพี่น้องยามเช้านะครับวันนี้ฝนตกครับพี่น้องนะป๋าเบิ่มแอบมาแล้วครับผม ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับผมตกอย่างแรง เปียกด้วยแช่ด้วยเนาะ ดูอ่ะ เดี๋ยวคอยดูครับผมว่า รถป๋าเบิ่มจะเข้าไปได้ไหมนี่ <laughs> ฝนตก เสียเด็บเราก็สูบน้ำเนี่ยผมนี่ ที่เครื่องสูบน้ำในเช้าเลย เนาะ น้ำก็ออกทุกวันเลยครับผมนะ ดูน้ำครับ โอ้ทำนาปังนะพี่น้อง อย่างดีเลยน้ำนี่ทำนาปังได้ทำเกษตรได้ครับผมนะ เดี๋ยวไปดูว่าที่เขาหนางานเขาอะไรกันได้ไหมน้องเพราะว่า ตกเชิงแช่ๆลื่นๆเหนียวๆ ครับผม แล้วพี่น้อง เสี่ยเดฟ ทำคอนเทนต์แล้วครับพี่น้อง จอดตามคอนเทนต์ใช่ไหมครับเสี่ยเดฟ <laughs> พอลาเลยจังว่ากันเมื่อคืนฝนตกพี่น้องมาเสี่ยแจ็คไปไหน
พอลาเลย
<laughs> นะ เตียด เมื่อคืนฝนตกครับพี่น้องนะกระเป๋ามาดันนี่ โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอ้ย โอ้ จะโลใหญ่ไหมน้อง เลื่อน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  ปรับทางก่อนปรับทางก่อนครับ ห้ามลื่น ดินเหนียวได้ครับพี่น้องดูดินนี่ ว้า ตกไปแรงเนี่ยนี่เนาะ <laughs> ตกแรงเลยเรียบร้อยเลยครับพี่น้องดินอย่างนี้เรียบร้อยเลยนะ แค่นี้นะ <laughs> ต้นหนาไปไหนคือ <laughs> ฮะ
ยังแรง
รถแรงนี่ <laughs> เดี๋ยวมาดูเนาะจะติดไหมพี่น้อง ดูพี่น้อง เดี๋ยวจะติดไหมเนาะ เดี๋ยวให้เสียแจ็คถ่ายให้ เสียแจ็คเดี๋ยวถ่ายให้หน่อยนะ ถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยถ่ายมาเลยเจ็บเลย เจ็บเลยเจ็บเลย ถ่ายมาถ่ายมา เดี๋ยวให้เสียแจ็คถ่ายให้ครับผมพี่น้องมาดูคอนเทนต์กันเลยนะว่าผมจะติดไหมอ๋อ นะเดี๋ยวให้เต็มก่อน <laughs> ให้เสียแจ็คถ่ายให้ก่อน นะ ผมว่าผมก็ไปไม่รอดกันดิขนาด24ไปไม่รอด <laughs> เมื่อกี้240นะพี่น้อง165มันจะเหลือเลย เดี๋ยวครับเดี๋ยวดูเนาะ ดูอาจจะติดไหม มาดูคอนเทนต์พี่น้องนะ คอนเทนต์เลยคอนเทนต์ หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้พี่น้องนะ เสี่ยเดฟได้ทำคอนเทนต์แล้ว1คอนเทนต์ครับพี่น้องนะตามต่อไปได้คิวของผมนะ165เทอร์โบครับพี่น้องมาดูกันว่าจะติดไหม เมื่อกี้เครื่องของเสี่ยเดฟเนี่ยของเสี่ยเดฟเนี่ย240นะครับผมพี่น้อง240เทอร์โบนะครับแต่ของผมนี่165แล้วก็โบนะ165เทอร์โบก็บวกเทอร์โบไปก็195ครับพี่น้องนะ สั่มกับ200พอดีพี่น้องนะของเสี่ยแจ็คก็210นะพี่น้อง เดี๋ยวมาดูนะพี่น้องนะ ว่าจะติดไหมนะพี่น้อง นะ มาดูคอนเทนต์กันครับพี่น้องนะ เดี๋ยวผมจะให้เสี่ยแจ็ค นะให้เสี่ยแจ็คถ่ายเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมพี่น้องท่านใดสนใจดินก็นะเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ครับผมนะติดต่อได้ครับผมทางฝาเบิ้มและก็ทางช่องของผมนะของชาติชายพาลุยนะ ต้องการดินสวยดินลูกรังนะพี่น้องนะโอเคครับผมเดี๋ยวให้เสี่ยแจ็คถ่ายให้เนาะเสี่ยแจ็คเดี๋ยวถ่ายให้หน่อย นะ ระวัง165นะครับผมเนาะนะดู165เทอร์โบครับพี่น้อง
เห็นพี่อันไป ล็อกกี้บ่มีคนครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวอย่าเพิ่งพูดเดี๋ยว นี่สมชายก็ยังแรงเนาะ
แจ้งเราถ่ายไหมถ่ายไหม
เดี๋ยวเจ๊เราจะหน้าเดี๋ยว
มา เดี๋ยวไปพร้อมกันด้วยเขา มาดูเรา210พี่น้องนะ165เมื่อกี้กับแม่เทอร์โบดังฟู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 เลยพี่น้อง เสี่ยเดฟ24ไม่ติดปะ เสี่ยแจ็ค อ่ะเดี๋ยวมาดู210ครับพี่น้องนะ ว่าจะติดหรือไม่ติด เมื่อกี้หนาดินเปียกครับพี่น้อง นะ หนาดินเปียก เดี๋ยวมาดูเทอร์โบลั่นๆกันเลยของ10มา เนาะ เทอร์โบลั่นๆเลย นี่นะครับมันจะติดช่วงนี้เลยนี่น้องน้ำมันมันจะลื่นนะ เนี่ยช่วงนี้แหละนะเดี๋ยวมันจะเดี๋ยวหนึ่งเดือนนะแต่ว่าถ้าเจอแดดก็แห้งครับผมเมื่อกี้ เสียเดียวเป็นคันแรกเลยนะติด ฟรีเลย เดี๋ยว เอาพี่น้องดูเสียเดฟก่อน เสียเดฟมาดูเสียแจ็คพูดพิษพี่น้องนะ พูดพิษเสียเดฟไปแล้ว เสียเดฟไปเทแล้วนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับผมช่องชาติชายพาลุยนะครับพี่น้องนะวันนี้ก็จะเจอกันอีกหนึ่งครั้งครับผมนะ สำหรับคลิปการ อยู่กับรถดำนะผมครับผมมาแล้วครับพี่น้อง210คอมมาเร็ว โอ้จิบๆเลย ว้า โอ้ แรงแท้ แรงแท้ <laughs> โอ้ ไม่ติดครับผมพี่น้องโอ้สุดยอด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 ขอแจ้งหน่อยขอแจ้งหน่อย ขอแจ้งหน่อยเร็ว เทอร์โบครับผมพี่น้อง210เทอร์โบ <laughs> โอเคครับผม